โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
จังหวัดลพบุรีโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร่วมกับชมรมลิเกจังหวัดลพบุรีจัดงานมหกรรมลิเกสัมพันธ์สืบสานนาฏศิลป์ดนตรีไทยครั้งที่ 5 และงานไหว้ครูชมรมลิเกประจำปี 2568 เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2568 ณ วัดสะมะเกลือ ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ว่าที่ร้อยตรีทรงพล แป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธาน เปิดงานมหกรรมลิเกสัมพันธ์สืบสานนาฏศิลป์ดนตรีไทยครั้งที่ 5 และงานไหว้ครูชมรมลิเกจังหวัดลพบุรีประจำปี 2568 โดยมีนางกฤษณาสิทธิราชวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจหน่วยงานเอกชนและประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมทั้งนี้นายโชเล่ชาติรักประธานชมรมลิเกจังหวัดลพบุรีได้ขับร้องลิเกกล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้อีกด้วยสำหรับการจัดงานมหกรรมลิเกสัมพันธ์สืบสานนาฏศิลป์ดนตรีไทยครั้งที่ 5 และงานไหว้ครูชมรมลิเกจังหวัดลพบุรีในวันนี้จัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูและสืบสานศิลปะการแสดงลิเกนาฏศิลป์และดนตรีไทยให้คงอยู่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนได้เกิดความรักความภาคภูมิใจในศิลปวัฒนธรรมไทยและร่วมกันอนุรักษ์สืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมตลอดจนเป็นการอุทิศส่วนกุศลด้วยการทำบุญถวายเครื่องสักการะแก่ครูอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้แก่ศิษย์สืบสานวัฒนธรรมจารีตประเพณีให้คงอยู่ตลอดไป โดยงานมหกรรมลิเกสัมพันธ์สืบสานนาฏศิลป์ดนตรีไทยครั้งที่ 5 และงานไหว้ครูชมรมลิเกจังหวัดลพบุรีประจำปี 2568 ในครั้งนี้จัดขึ้นในวันที่ 2-6 มิถุนายน 2568 รวม 5 วัน ณ วัดสระมะเกลือ ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี โดยภายในงานมีกิจกรรมการออกร้านและการแสดงจากคณะลิเกทั่วฟ้าเมืองไทยในทุกค่ำคืนมิสเตอร์โทนี่รายงาน
ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวน้องไบรท์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด